สวัสดีครับผมช่องบ่าวพลทองคนละเอียดวันนี้ผมมาที่วัดด่านพระอินทร์นะที่เป็นข่าวใหญ่โตอยู่ตอนนี้ที่คือทางเข้าฮะอยู่บ้านร่มเกล้าตำบลร่มเกล้านิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารขึ้นไปนี้จะเป็นที่ เซลฟี่ของกังหันลมเนี่ยเห็นไหมกังหันลมจะเยอะๆเนี่ย ที่ไกลๆที่ทางขึ้นไปเนี่ย มันจะมีทางเข้าไป ลงไปเนี่ยจะเป็นด่าน ลงไปนี่จะไปออกนั่นแหละออกทางหนองสูง นี่ทางเข้า วัดด่านพระอินทร์ผมก็จอดรถตรงนั้นแหละ ว่าเดี๋ยวผมก็จะเข้าเดี๋ยวจะเข้าไป แล้วแหละแต่เลยออกมาถ่ายข้างหน้าวัดให้ทุกคนได้ชมกันก่อนไง เข้าไปทำคลิปมาแล้ว เห็นไหม เนี่ย เส้นนี้ ข้างหลังก็เป็น กังหันลมนะเต็มเลย เห็นอยู่กังหันลมไฟฟ้านะ เดี๋ยวไปชมคลิปยาวกันทุกคน ฝากกดตามช่องทุบบ่าวพลทองด้วยอุตสาหผมสักหนึ่งช่วยนะเดี๋ยวไปชมคลิปยาวกันทุกคน สวัสดีครับผมช่องบ่าวพลทองคนเล่นวันนี้ผมพาทุกคนทุกท่านมาดูที่วัดด่านพระอินทร์ที่เป็นข่าวดังใหญ่โตมโหฬารอยู่ช่วงนี้นะ ก็มาเก็บเอาบรรยากาศที่คนได้ชมกันทุกคนทุกท่าน เพราะว่าอยากให้ดูบรรยากาศช่วงที่เป็นข่าวที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้อันนี้คือลานพญานาคที่บ้านนะ ก็จะไม่พูดอะไรมากทุกคนเพราะว่ามัน ว่าขอถ่ายเป็นคลิปให้คนได้ชมบรรยากาศที่ชมกันเฉยเดี๋ยวผมจะพาเดินดูเรื่อยๆเดินดูเรื่อยๆ นะ ลาน คนก็มานะนักท่องเที่ยวก็มาอยู่นะในคุณข่าวก็ได้ มา ก็ยังมี มา เหมือนเดิม นะ นี่ ทุกท่านที่เป็นข่าวอย่างใหญ่โตก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว นี่เขากำลังจะสร้างอะไรอีกต้องปิดบางครั้งก็ปิดวัตถุมงคลนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย เห็นไหมคนทุกท่าน เนี่ย ยิบเนี่ยเห็นไหม นี่จะสร้างอะไรอีกเห็นไหมตรงวัดด่านพระอินทร์ สร้างเป็นศาลาหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าเป็นศาลา ก็ต้องหยุดชะงักไปหมด ก็เป็นข่าวที่ดังโด่งดังผมก็เลยมาถ่ายเอาบรรยากาศ ให้ทุกคนได้ชมกัน นะ นี่พาเดินดูรอบๆของวัด ของ ด่านพระอินทร์ เป็นข่าวกันกับเป็นกระแสข่าวใหญ่โตอยู่ตอนนี้ พระกับแม่ชีนั่นแหละคนทุกท่านจะ คงจะเอ่ยได้อะนะเพราะว่าก็เป็นข่าวใหญ่โตแบบนี้แล้วก็คงจะ ไม่มีอะไรบ้างเห็นไหม มันเนี่ยสร้างกันโอ้กังหันลม 1 2 3 4 5 6 7 8นะ คือกังหันลม โอ้มัน มองเห็นกังหันลมเลยตัวนี้ ไป คุณทุกท่าน ไปไอ้โก้ มาเบิ่งช้างเอราวัณ ไปดูช้างเอราวัณกัน ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาปะปายนะนี่คือวัดด่านพระอินทร์ ที่ว่าเป็นกระแสข่าวตรงตอนนี้ เหมือนว่าแหละพระกับแม่ชีแหละ แม่ชีออกมาเปิดโปงตั้ง7 ปีนะที่มาบวชอยู่ที่นั่น ก็เป็นข่าวเป็นไงก็ ฟังหูไว้หูทุกคนทุกท่านตราบใดที่ยัง ไม่ตัดสิน เราก็ ผู้เสพข่าวทางนี้เราก็เสพข่าวเพียง เสพข่าวไว้เฉยๆทุกคน เราก็อย่าไปพึ่งอย่างนั้น คือนอกจากว่า ตัดสินอะไรเรียบร้อยแล้วนั่นแหละเราถึงจะได้พูดได้เต็มที่ นี่เป็นทางเข้า พาทุกคนมาดูบรรยากาศ ที่ว่าเป็นกระแสเป็นข่าวกันอยู่ตอนนี้ล่ะเป็นเรื่องเป็นโตทุกกงทุกช่องลงข่าวหมด ไม่ว่าช่อง3ช่อง7ช่อง อะไรนะ ช่อง3ช่อง7ช่อง5ช่องอบินทีวีพวกนี้ลงไปหมดละเดี๋ยวนี้ตอนเนี้ยแต่ว่าเงียบนะคนท่านไม่ใช่ว่าจะมีแค่นักท่องเที่ยวจะมาอีกนะก็เงียบ ก็มีปลายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าเกิดไม่มีข่าวก็จะเยอะนู่นนะช้างเอราวัณ ช้างเอราวัณ นะ คือเจดีย์นะ โอ้นะ บนช้างเอราวัณ เดี๋ยวผมจะพาหาดูทุกซอกทุกมุมพาถ่ายคลิป ก็มีมานะนักท่องเที่ยวว่าเยอะไหม ก็ไม่มีแล้วล่ะเงียบๆไปอย่างนี้ ไม่คึกคักเหมือนเก่าแล้ว เขาว่า ตั้งแต่มีคนมีข่าว ช้างเอราวัณเห็นไหม ช้างเอราวัณ บรรยากาศ นี่สร้างใหม่ นี่สร้างใหม่นะนี่ผมใหม่ขึ้นมา เห็นไหม มันสร้างใหม่ ช้างเอราวัณ ไม่ค่อยมีนะนักท่องเที่ยว แก้บนคือแก้ด้วยช้างไงเห็นไหม โอ้ช้างเต็มไปหมดเลยคือของแก้บนเป็นช้างใครบนบานกล่าวไว้ นี่ผมมาพามาดูบรรยากาศนะผมก็ต้องพูดไป <laughs> อะไรไปบ้าง แต่พูดโจมตี ก็ไม่ได้ โอ้ยท่าน โอ้เห็นไหม เป็นเงียบหนอไหม มัน พาดูถ้ำที่ท่านสร้าง เอาไว้ อาจารย์พลนะที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้เนี่ยเห็นไหม คือในถ้ำนะของถ้ำของเจดีย์ ท่าน เห็นไหม นี่แหละคือ พาเข้ามาดู บรรยากาศของวัดด่านพระอินทร์ ตอนนี้ที่เป็นกระแสอยู่แรงมากเลย นี่คือ นี่คือถ้ำสมมุติของถ้ำของเจดีย์ เป็นท่าน นี่ เห็นไหม คือท่านจำลองลงมาไง ก็กำลังเป็นข่าวเป็นกระแสทุกคนทุกช่องอยู่ตอนนี้ พระแม่ชีแม่ชีอยู่มา7 ปีบวชมาแฉออกมาแฉ เป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่โตอยู่ตอนนี้ก็ตอนนี้ อาจารย์พุทธก็ต้อง สำนัก พุทธกับไอ้นั้นก็ต้องให้ออกจากวัดไปก่อน คือว่าผิด อย่างร้ายแรง ก็ นี่กำลังสร้างใหม่ <laughs> ดัง มันคือดังจังสั่นวะ <laughs> โอ้ดังวงวงเนาะเอาสาธุน้ำ <laughs> มันบ่ดังวงเนาะพ่อ โอ้โจยึดบ่ดี มันบ่ไปอ่ะเนาะ ปกติมันตีมันต้องมงเนาะ นี่กำลังสร้างใหม่ นี่เราสร้างเป็นไอ้ พญานาคนี่เป็นรูปแบบของพญานาค <laughs> สร้างเป็นรูปแบบของพญานาค น่าจะเป็นไอ้เจดีย์ของพญานาค นี่ข้างหน้า เงียบนะ ตอนนี้ เป็นอะไรที่เงียบ ไปแค่นี้ทุกท่าน <laughs> ตีไม่ได้ <laughs> เอ๊ะหมองนี้มันมีทางยางลงถ้ำบ่มีบ่
ถ้ำเพิ่นอยู่พุ่นครับ
อยู่หมองไหน
ลงใต้พุ่นครับ
ลงตรงไหน
ลงหม้องชื่อกอไผ่ครับแต่เพิ่นเปิดให้ลงหมู่นี่ นะครับมีถ้ำหนึงก็ถ้ำยาแก้วทั้งที่ครับลงได้
ลงได้บ่
ครับลงไปนี่ทางนี้
อยู่ไกลบ่
บ่ไกลครับ
ตรงนี้เปิดบ่มันเป็นถ้ำจังไดนี่
มันเป็นถ้ำพระอาจารย์เพิ่นเคยอยู่ นั่ง
อ๋อ นั่งสมาธินั่ง
สมาธิเพิ่นครับอยู่ทางใต้
อ๋อ เจ้าเขาเปิดอยู่บ่
สงสัยเพิ่นสิบ่อาจสิบ่ได้เปิดเพราะว่าผมเคยไปแต่เก่าผมเคยไปปูกระเบื้องให้เพิ่น
อ๋อ
ไปปูกระเบื้องให้เพิ่น ตัวนั้นอยู่ทางใต้ถ้ำยาแก้ว
มันมีจักที่ถ้ำ
มีสองหม่องครับ
หม่องนี้ก็หม่องข้างหน้าบ่
แม่นครับ
โอ้โอเค
นี่ลงหัน
อ๋อ ไปบ่ไปลึกเนาะ
เออบ่เป็นหยังครับ
ไป ขอบคุณหลายพ่อ
ครับผม แม่น ถ้าผมอยู่นี่ผม ดีผมมาอยู่แต่ข้าเป็นปลาดุก
ลงมานี่บ่
แม่นเนี่ยเป็นแม่อยู่
ลงตรงนี้บ่อ๋อ
ที่รถท่านนั้น
อ๋อ
ครับมันลงไปย่างไปผลลงไปหันหลังนี่ทำแม่แก้วอยู่หัน มีท่านนู่นอยู่ครับ
อืม จุดตะเกียง ไป ขอพรท้าวเวสสุวรรณนี่คือน้ำบูชาเนี่ย คนเห็นไหม ท้าว บูชาท้าวเวสสุวรรณน้ำแดงขาวนี่ เห็นไหม เดินไปเดินดูถ้ำ มา ทำแม้ทำลงตรงไหน ว่า ทำลงตรงไหนเขาว่าที่ทำนะ โอ้
โอ้มันเขตแม่ชีถามลูกน้ำพุ่น
บ่ อ่ะ ดูทับตรงนี้อะไรไหม
ถามลูกครับ เขตแม่ชีไปป่ะ
นี่ลุงทำไหม
มันก็บ่ใหญ่อย่าง
ที่ก็กว้างอยู่บนเขานี่แหละเขาหน่อย
โอ้ยหน่อย
ก็เงียบเหงาหน่อยคนปกติ ธรรมดาน่ะจะมีคนเยอะ แต่คือว่าเงียบ จะเงียบเหงาไปแล้ว ตอนนี้
เย็นตาโฟบริการ ข่าวดังเลยบ่ใช้บ่ได้
นี่วัดด่านพระอินทร์พามาอัปเดต ว่าเป็นยังไงเงียบเหงา
รับกิจนิมนต์ เกียนมันมีกระแพงออก
แต่ว่าสำนักเขาให้ออกจากวัดไปแล้วนะ7 วันให้ออก ให้ขับออกจากวัดไปก่อน7 วันนะจะยังอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวลงไปนี่เลย
ถ้าเกิดมันไม่มีมูลมันก็คงจะไม่ใช่นะคิดว่านะก็พูดไปตามผมมัน ก็ต้องไปสู้กัน ว่าผิดถูกจริงหรือเท็จก็ต้องไปดูกันแหละทีนี้ หางไม่โผล่ไหนหาง ทางลงไปถ้ำ ลานที่ว่านี่ ทางลงไปถ้ำ นี่ไงหางโผล่อยู่นี่ไง หางพญานาค นี่ เห็นไหม ทุกคน นี่เจอแล้วนี่ หางโผล่อยู่ตรงนี้
พ่อปู่อยู่ข้างใต้
เนี่ยเห็นไหม นี่หางพญานาคโผล่ตรงนี้แล้วเห็นไหม นี่ข้างล่างนี่ ทำแค่นี้นะ มีรูปต่างๆ นี่คือการเสี่ยงทายทุกคนเห็นไหม
พ่อปู่
นี่ เห็นไหม เห็นไข่ไหมทุกคนในการเสี่ยงทายนะ จับเลขอะไร จะจับให้ทุกคนได้ดู อ้าวเลขหนึ่งนะทุกคนทุกท่านเนี่ย เลขหนึ่ง ไม่ได้ดูนะเนี่ย อ้าวเลขสองนะ นี่1 2คนทุกท่าน นี่หางพญานาคโผล่อยู่นี่ เห็นไหม
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
นี่รอยอะไร นี่มาบูชาอะไรนี่เห็น
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
ไหม คน ดูดิ
I don't ever slow up, no I don't take shit.
มีการ บูชาอะไร
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
นี่อะไร เนี่ย
I got no love for the fakeness.
เห็นไหม
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
คนทุก ท่าน
Everything I do so instinctive and so passionate.
มันตายหรือเปล่า นี่
Every word I move so descriptive like an adjective.
น่าจะ ตายเนี่ย
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
เนี่ย เต่าตัว เนี้ย เห็นไหม เนี่ย คน
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
เนี่ยตาย แล้วเนี่ย ตายแล้ว เนี่ย
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
อยู่ในนี่นะในน้ำ
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior.
เห็นไหม ทำงานอย่างดีเลย
Get off of me, this ain't no humble brag.
เนี่ยตรงนี้ร่มรื่นอย่างดีเลย
I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
ข้างล่างก็จะเป็นหลืบถ้ำเป็นอะไรไป
I had to do it all myself.
ข้างล่างจะเป็นเขาลงไปไง
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
หางพญานาคโผล่อยู่ตรง นี้
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
ตัวพญานาค นี่ ไกลๆ
Dreams are irresponsible, but they're always possible.
เอา
If you just
ก็ ขอจบคลิปเท่านี้นะ
remarkable.
คนทุกท่านพามาอัปเดต
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds.
วัดด่าน พระอินทร์ที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้
No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind.
วัดด่านอินทร์ตำบล
I gotta make it, I'm saving every day to taste it.
ร่ม เกล้าบ้านร่ม เกล้า
I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
คน ทุกท่าน ก็ ฝากกดติดตามช่องทูบบ่าวพลทองโคเดตลูกอีสานให้ผมชักหนึ่ง ช่องด้วยนะครับผม
Now that I've been put through hell,
ก็จะพามาอัปเดตซึ่ง เป็นข่าวใหญ่โตอยู่ตอนนี้
I never got anyone's help. I had to do it all myself.
ชีกับพระนั่นแหละ แม่ชีออกมาแฉพระ
I don't ever slow up, no I don't take shit.
ต้อง ต่อสู้กันนะ ตอนนี้
I got no love
หลักฐานใครดีก็ อย่างว่าแหละเอา
for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ก็ไม่ไป อะไร มากนะจะถ่าย อัปเดตให้ คุณได้ชมกัน ว่า
I don't ever slow up, no I don't take shit.
วัด ตอนนี้เป็นแบบไหนมีนักท่องเที่ยว
I got no love
ไหมมี
for the fakeness.
อะไรเปลี่ยนไหมนักท่องเที่ยวเยอะ
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ไหม ท่าน มา อัปเดต ให้ดู นะ
I don't ever slow up, no I don't take shit.
แล้วฝาก กด ติดตามช่องยูทูบ บ่าวบนทอง
I got no love
อีสาน ผมสักหนึ่งช่องนะออกขอจบคลิปอยู่ตรงเนี้ย
for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
หาง พญานาคเนี่ยที่โผล่ มาใต้ หลืบหินนี่แหละ กราบสวัสดีนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม